มาอยู่ที่โครงการเก้ากันอีกสักคลิปหนึ่ง ถนนคอนกรีตทำแล้วนะครับ ตรงนี้ส่วนหนึ่งก็ คืบหน้าไปพอสมควรว่าทำฝั่งนี้ไปแล้วนะฮะฝั่งด้านซ้ายทำแล้วเดี๋ยวเหลือฝั่งด้านขวาฝั่งที่ด้านติดท้องนาเนี่ย น่าจะพรุ่งนี้นะมั้งครับ หรือไม่ก็บ่ายนี้แหละเท อีกฝั่งนี้ส่วนด้านหลังนี้ เทไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน คง น่าจะบ่ายนี้ก็เทแล้วก็เดี๋ยวมาเทจบตรงตรงกลางนี้ตรงกลางที่เอาไว้โหลดของไว้เข้าออกเพื่อสุดท้ายจะไม่มีรถเข้ามาเหยียบ ลุงตุ้มสั่งให้ทุกแปลงเนี่ย ยื่นเข้าไปในบ้านทุกแปลงนะครับ จากเนี่ยตรงนี้ไปเมตรครึ่ง ยื่นเข้าไปให้รถเข้าไปเสียบได้ตรงนู้นเดี๋ยวทำดินพูนขึ้นมาให้เข้าไปจอดรถได้แบบสบายๆทุกหลัง ทำแบบนี้ ก็โชคดีครับลุงตุ้มไม่ค่อยได้มาดู เท่าไหร่พอดีมีรองออสรองสุปธีถิ่นทวีซึ่งเป็น รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยเป็นหุ้นส่วนของลุงตุ้มดูแลให้อยู่ แกก็มือถึงนะ จัดการให้เบ็ดเสร็จหาผู้รับเหมาให้แล้วก็คุมงานก่อสร้างให้ด้วย ก็โอเคนะครับเดี๋ยวหลังจาก ลง จากตำแหน่งแล้วเนี่ย มาทำงานกับลุงตุ้มดีกว่าเป็นหุ้นส่วนกันอยู่ส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ ก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่ที่เคารพนับถือกันแล้วก็มีธุรกิจร่วมกันอยู่ ให้แกช่วยเป็นหูเป็นตาให้เพราะว่าลุงตุ้มไม่ได้อยู่ในพื้นที่ตลอดเวลา ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กรุงเทพ แล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์ลุงตุ้มก็จะมาฝั่งนู้นลูกน้องลุงตุ้มกำลังซ่อมต้นไม้อยู่ ต้นไม้เนี่ย มันมันเสียหายเกิดจากการทำรั้วด้านหลังนะครับเพราะว่า รถแบ็คโฮเข้าไปย่ำหมดก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอกย่ำไปเลยเอางานให้จบแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ให้ลูกน้องมาซ่อมนี่เสร็จแล้วครับ รั้วข้างหลังเสร็จแล้วก็ให้ลูกน้องก็มาซ่อม ตรงนี้เปิดขายแล้วนะครับยังเหลือแปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะแปลงนี้กับแปลงสุดท้ายนะครับ พื้นที่ แปลงละหนึ่งไร่ไร่ละสองล้านสองแสนบาท กู้ธนาคารได้นะครับกู้ยื่นกู้สถาบันการเงินลุงตุ้มทำเรื่องกู้ให้นะครับสำหรับคนที่มีเงินเดือนไม่ต้องห่วงไม่ต้องใช้เงินสดเยอะ ตรงเนี้ย ราคาแบงก์ประเมินให้ก็ เท่ากับราคาขายประมาณสองล้านสองกู้ได้ประมาณ สองล้าน กู้ได้ประมาณล้านแปดฮะล้านแปดก็ที่เหลือก็จ่ายเงินสมทบอีกประมาณสักสามแสนกว่าบาทและที่เหลือก็ไปผ่อนกับธนาคารยาวๆเอา ดอกเบี้ยที่ดินเนี่ยจะสูงกว่าดอกเบี้ย บ้านอยู่อาศัยนิดนึง เพราะว่า ธนาคารก็ต้องวัดความเสี่ยงนะฮะ สูงกว่า บ้านอยู่อาศัย ก็ก็เยอะเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราซื้อที่ดินแล้วแล้วเสร็จแล้วเราสร้างบ้านแล้วก็เปลี่ยนสัญญาเงินกู้เป็นบ้านอยู่อาศัยดอกเบี้ยก็จะถูกลงเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับก็แนะนำกันไป ลุงตุ้มก็แนะนำลูกบ้านลุงตุ้มแบบนี้ก็ทำสำเร็จมาเยอะพอสมควรแล้วล่ะ ถ้าสนใจอยากจะได้ไว้โครงการนี้มันอยู่ในเมือง อยู่ที่ตำบลไร่หลักทองนะฮะ อยู่ด้านหลังหมู่บ้านธัญธานี อยู่ห่างจากโรงพยาบาลพนัสนิคมแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองเข้ามาซอยสำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็จะมีแยก วิมานดิน ถนนคอนกรีตทั้งหมดเข้ามาในโครงการเลยครับทุกอย่างมีพร้อมไฟฟ้าประปาถนนคอนกรีต เรียบร้อยโฉนดพร้อมโอนสนใจทักลุงตุ้มมาคุยกัน